สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบเช่นเคยกับบ้านไม่ยอมสร้างอาชีพนะครับ วันนี้ผมก็มีเมนูสร้างอาชีพอีกหนึ่งเมนูมาแนะนำนะครับ เมนูนี้ก็คือเมนูปลานิลแดดเดียวครับ สูตรนี้นะครับเราจะเอาไว้สร้างอาชีพก็ได้ หรือว่าจะเอาไว้ถนอมอาหารก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราจะไปเริ่มทำกันเลยครับ ในขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะมาเริ่มถอดเกล็ดปลาให้หมดเลยนะครับเพื่อนๆ ปลาที่เราใช้วันนี้นะครับผมจะใช้เป็นปลานิลนะ ถ้าใครไม่อยากนำปลามาถอดเกล็ดเองนะครับ ก็แนะนำให้ร้านเนี่ยให้เขาทำให้หมดเลยนะเพื่อนๆ มันจะได้สะดวกนะครับ เสร็จแล้วเราจะนำขี้ปลานะครับนำหางปลาเนี่ยเราจะตัดออกให้หมดเลยนะครับเพื่อนๆ และก็นำมีดมากรีดเพื่อผ่าเนื้อปลานะครับ เราจะเริ่มแล่จากชิ้นส่วนของหางปลานะเพื่อนๆ แล่ลงมาแบบนี้นะ แล้วก็ในส่วนหัวครับเราก็ผ่าออกแบบนี้เลยนะครับในขั้นตอนนี้ถ้าใครเป็นมือใหม่เนี่ยต้องค่อยๆผ่านะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวปลาจะไม่สวยนะ หลังจากที่เราได้ปลามาแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับ ในการล้างปลาเนี่ยวันนี้เทคนิคของผมนะครับ ผมจะล้างด้วยสารส้มนะเพื่อนๆ ถ้าใครไม่มีสารส้มนะครับ สามารถใช้เกลือก็ได้นะ หรือว่าใช้แป้งมันก็ได้นะครับ แต่ว่าเทคนิคของผมนะครับ ผมจะใช้สารส้มนะ เพราะว่าจากการทดลองเนี่ยนะครับ ผมลองใช้ทั้งเกลือทั้งแป้งมันแล้วนะครับ ปรากฏว่าสารส้มเนี่ยมันจะดับกลิ่นคาวได้ดีกว่าเกลือและแป้งมันนะ เพื่อนๆลองไปใช้กันดูนะ แต่ว่าสารส้มอย่าแช่นานเกินไปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวสีปลาจะซีดนะ เราแค่แช่นิดเดียวนะครับ นี่เป็นไง สีสวยมาก เราก็ล้างนะครับ พวกขี้ปลา พวกลำไส้ปลา พวกครีบต่างๆในตัวปลาออกให้หมดนะครับ อย่างตรงนี้คือเหงือกปลานะ เราจะไม่ใช้นะครับ เราต้องเอาออกนะ ขี้ปลาเหงือกปลาท้องปลาไส้ปลา เอาออกให้หมดนะครับ ล้างออกให้หมดเลย ล้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็เทน้ำออกเลยครับ เราก็จะมาล้างด้วยน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเทน้ำที่2ออกเลยครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับปลานิลของเรานะครับ ที่เราทำมาเรียบร้อยนะครับ นี่ เวลาเพื่อนๆทำนะครับ ก็แนะนำให้ผ่าหลังดีๆนะครับ แบะลำตัวดีๆก็จะสวยแบบนี้เลยเห็นไหม นี่ ถ้าเพื่อนๆล้างด้วยสารส้มนะครับ เนื้อปลาก็จะขาวแบบนี้ สวยงามมากนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะนำไปปรุงกันเลยครับ เราจะนำน้ำปลานะครับนำเทไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะใส่ผงชูรสนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มันมีความนัวขึ้นนะครับ แล้วก็จะใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะครับ หลายคนถามว่าน้ำตาลทรายใส่เพื่ออะไรนะ สูตรของผมนะครับ ผมจะใส่เพื่อให้มันมีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใส่น้ำตาลทรายนะครับ เดี๋ยวความเค็มเนี่ยมันจะเค็มโดดนะ แต่ว่าถ้าเราใส่เนี่ยมันจะมีหวานไม่ตัดนะครับทำให้มันจะไม่เค็มมาก และทำให้รสชาติมันจะกลมกล่อมด้วยครับ เสร็จแล้วเราก็ผสมทั้งหมดให้มันเข้ากันเลยครับ พอมันเข้ากันแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เอาปลานะ เอาปลามาคลุกเลยครับ หลังจากนี้ผมจะนำปลาไปตากแดดกันเลยครับ ในการทำปลานิลแดดเดียวครับเพื่อนๆเพื่อนๆต้องใช้ปลาสดนะอย่าใช้ปลาตายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเนื้อมันจะไม่อร่อยนะครับถ้าเราใช้ปลาสดเนี่ยพอทอดเนี่ยเนื้อมันจะแบบกรอบนอกนุ่มในนะครับมันจะมีความสดอยู่นะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็จะนำไปตากแดดเลยครับ แดดนะครับควรเป็นแดดที่แรงจัดนะเพื่อนๆแดดที่แรงจัดเนี่ยจะอยู่ในช่วงเที่ยงถึงช่วงบ่ายนะครับตอนนี้ผมตากประมาณเที่ยงๆเลยแดดแรงจัดมากนะครับผมจะตากแดดประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ
แต่ว่าถ้า
หลังจากที่เราตากปลาครบ 3-4 ชั่วโมงแล้วนะครับตอนนี้ปลาก็แห้งได้ที่แล้วนะเพื่อนๆถ้าใครอยากให้แห้งกว่านี้นะครับก็สามารถตากนานกว่านี้ได้นะอันนี้ไม่ได้มีผิดมีถูกนะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะแต่ว่าถ้า 3-4 ชั่วโมงนะครับก็จะแห้งประมาณนี้นะครับต่อไปครับเราก็จะนำปลาไปทอดกันเลยนะครับ นำปลาลงทอดในกระทะเลยนะ ในการทอดปลาครับเพื่อนๆเราต้องใช้ไฟที่ปานกลางนะครับค่อนข้างอ่อนนะ ถ้าไฟแรงเนี่ยเดี๋ยวปลาจะไม่สวยนะเพื่อนๆ แล้วก็ปลาเนี่ยมันจะไหม้ด้วยนะครับสูตรนี้นะครับเราสามารถใช้ทั้งปลาดุกปลาช่อนนะครับหรือว่าปลาชิ้นอื่นเนี่ยมาทำได้เลยนะครับ รสชาติเนี่ยจะไม่ได้เค็มจัดนะเพื่อนๆตอนนี้นะครับปลาเราก็สุกได้ที่แล้วนะ เวลาทอดนะครับเพื่อนๆก็สามารถทอดได้ตามต้องการนะครับใครชอบกรอบๆนะครับก็ทอดนานหน่อยนะใครที่ไม่ได้ชอบกรอบมากก็ทอดไม่ต้องนานนะครับกลิ่นหอมมากๆเลยครับ สูตรนี้นะครับจะเอาไว้สร้างอาชีพก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาไว้ถนอมอาหารทำไว้ทานเองในครอบครัวก็ได้เหมือนกันนะครับการันตีความอร่อยนะครับโอเคไหมครับก็ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับและเห็นว่ามีประโยชน์ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับขออนุญาตไปทานปลาก่อนนะครับ